จุติ 20 นาทีเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ กระผมจุติ ไกรฤกษ์ กระผมได้ฟังคำชี้แจงของคณะรัฐมนตรี ตั้งแต่หัวหน้ารัฐบาลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง รัฐมนตรีคมนาคมพร้อมเอกสารท่านประธานครับ เป็นเอกสารที่ประกอบพรบมีความหนา280หน้า ของกระทรวงการคลัง ที่จะ ให้เราตัดสินใจว่าควรกู้เพื่อพัฒนาประเทศหรือไม่ ผมกราบเรียนท่านประธานงี้ครับว่าถ้าคนไม่คุ้นเคยบอกเอกสาร280หน้านั้น ก็หนาพอละเอียดพอแล้วมูลค่า2ล้านล้านบาท แต่จริงๆมูลค่า2ล้านล้านนั้นภาระหนี้มัน5ล้านล้านบาทครับท่านประธานครับ ข้างซ้ายของผมท่านประธานเห็นไหมครับ20เล่ม นั่นคือรายละเอียดของเงินงบประมาณ2ล้านล้านบาทเท่านั้น แต่มี20เล่มครับ นี่5ล้านล้านบาทมีเล่มเดียวครับ280หน้า ฉะนั้นอย่ามาบอกครับว่าละเอียด โปร่งใสตรวจสอบได้ ผมนั่งทางตาอ่านจนถึงตี 3ทั้งสองคืน ผมกราบเรียนท่านประธานได้เลยว่าพรบที่เสนอมานี้ ไม่โปร่งใสครับแล้วก็ตรวจสอบได้ยาก แล้ววันนี้การที่มาขอกู้นั้น อ้างวงเงินเดิมเต็ม ขอเปิดบัญชีใหม่ แต่เป็นบัญชีใหม่นั้นที่หลีกเลี่ยงกฎหมายหลีกเลี่ยงการตรวจสอบ ผมจะกราบเรียนท่านประธานให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ย การที่มีท่านสมาชิกรวมทั้งท่านรัฐมนตรีบอกว่า พระราชบัญญัติฉบับนี้แก้ไขได้ ถ้าไม่ชอบการลงทุนโครงการใดก็ยกเลิกโครงการลงทุนได้ เราไม่ต้องการยกเลิกโครงการลงทุนครับ แต่เราต้องการยกเลิกการกู้เงินครับ เพื่อนสมาชิกผมบอกว่าตอนที่คิดโครงการไม่เห็นอย่างอื่นเห็นแต่เงิน ผมบอกได้ว่าวันนี้พี่น้องประชาชนเห็นแต่หนี้ครับ หนี้เป็นระยะเวลา50ปีครับ กำลังมาบอกให้พวกผมฝันสวยหรูว่ารถไฟฟ้าที่อยู่หน้าท่านอภิรักษ์ รถไฟฟ้าความเร็วสูงนี้ครับท่านประธานครับ จะทำให้ประเทศไทยนั้น เจริญเชื่อมสู่โลกทันสมัย ผมกำลังถามท่านนายกเพราะว่าเอารถไฟฟ้าไม่เห็นครับว่าอยากจะทราบว่าท่านจะเอาผักสดขนไว้ตรงตู้ไหนครับ ต้องให้เห็นภาพครับว่าผักสดอยู่ตู้ไหนครับ ผมเห็นแต่ยุโรปครับเขาขนของเบาๆครับเครื่องอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ขนเพชรครับ เพราะว่าขนเพชรนั้นมันเบาครับ มันสามารถขนย้ายได้ง่ายแล้วก็มีมูลค่าสูงครับ ผมอยากจะกราบเรียนท่านประธานก็คือว่า สิ่งที่เราไม่เห็นด้วยกับการกู้เนี่ยผมไม่นับท่านรัฐมนตรีกรอดีตรัฐมนตรีคลังนะครับ มีอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังถึง4ท่าน ซึ่งเคยเป็นผู้ร่วมงานพรรคท่านนะครับ คัดค้านการกู้เงินครับ แต่รัฐบาลวันนี้ไม่ฟังครับ อดีตรัฐมนตรีท่านหนึ่งท่านก็บอกว่า ไม่เห็นด้วยที่จะกู้มากขนาดนี้ ควรคำนึงถึงรายได้การกู้ควรคำนึงถึงรายได้บอกไม่เห็นด้วย นี่เป็นอดีตรัฐมนตรีจากพรรคท่านนะครับกระทรวงการคลัง อีกท่านหนึ่งบอกว่า เศรษฐกิจเราโตไม่จริง เศรษฐกิจเราโตด้วยการสร้างหนี้ วันนี้รัฐบาลไม่มีงบพอที่จะดำเนินการเรื่องระบบการศึกษา ไม่มีงบพอดำเนินการเรื่องสาธารณสุขและสวัสดิการผู้สูงอายุ เราจะไปซื้อรถไฟสร้างรถไฟอย่างเดียว อีกท่านหนึ่งครับ ตักเตือนครับเป็นรองนายกรัฐมนตรีเหมือนกันและก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังด้วยบอกว่าระวัง อันตรายมาถึงแล้วเพราะว่า หนี้สาธารณะแตะ 60% แต่รัฐบาลนั้นก็ยังบอกว่า 50 ยืนกระต่ายขาเดียวอยู่นั่นเอง ผมอยากจะกราบเรียนท่านประธานว่าข้ออ้างของรัฐบาลชุดนี้ ในการสร้างภาระหนี้ 5.16 ล้านล้านบาท เพื่อให้ลูกหลานได้ใช้ไปอีก50 ปี ข้อแรกครับ ท่านบอกว่าเพื่อเพิ่ม ขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ท่านบอกว่าจะลดต้นทุนการขนส่งสินค้า ลดต้นทุนสินค้า ผมบอกท่านได้เลยครับท่านก็บอกว่าปีละ 2% ประชาธิปัตย์เคยทำโลจิสติกต้นทุนลดมาจาก 18.5% เหลือ 15 ท่านก็จะทำดีกว่าผมผมดีใจด้วยจาก 15 จะให้ลดเหลือ 13 แต่ผมบอกท่านเลย13นะท่านต้องกู้มีภาระหนี้ถึง5ล้านล้านบาท ผมบอกท่านได้เลยครับถ้าจะลดต้นทุนธุรกิจนั้นลดต้นทุนนั้น ฟังสภาหอการค้าเขาหน่อยได้ไหมครับ สภาหอการค้าแห่งประเทศไทยเขาบอกว่าไง ทนไม่ไหวแล้ว เขาไม่ได้ว่าเฉพาะท่านเขาบอกว่าการเมืองวันนี้มันโกงทุกรัฐบาล แต่วันนี้ทำไมเรียกแพงเหลือเกิน เมื่อก่อนนั้น 5% 10% ก็ยังพอว่า วันนี้บางคนบางรายเรียกถึง 30% ฉะนั้นถ้าเกิดจะลดต้นทุนธุรกิจง่ายนิดเดียวครับ ท่านนายกออกทีวีทั้งประเทศขอให้คนหยุดโกง ถ้าหยุดโกงได้ลดต้นทุนทันที 30% ท่านนายกไม่ต้องไปกู้5 ล้านล้าน ไม่ต้องมีภาระหนี้ขนาดนี้แต่สามารถบอกได้ว่าห้ามพวกพ้องน้องพี่ หยุดได้ไหม หยุดเพื่อให้ประเทศไทยเดินหน้า หยุดไม่ให้พวกพ้องนั้นมาหากินกับผลประโยชน์จากภาระหนี้5 ล้านล้านได้ไหม ถ้าท่านทำได้ท่านจะลดต้นทุนสินค้าทั้งประเทศทันที 30% เพราะเป็นเงินใต้โต๊ะที่ไม่ควรจะได้ ประเด็นต่อมาท่านบอกว่า ท่านจะลด รายจ่ายเชื้อเพลิงปีละแสนล้าน ผมฟังดูก็มีเหตุผลนะครับแต่ผมอยากจะถาม ถ้าคิดจะลดรายจ่ายจริงๆแสนล้านเรื่องน้ำมันเชื้อเพลิงอะ แล้วใครล่ะครับเป็นคนคิดให้มีรถคันแรก บ้าทะลุ1,200,000 คันนะครับ เต็มถนนเลย คันหนึ่งใช้น้ำมันแค่100 ลิตรเดือนละ 4,000 บาท ปีหนึ่ง 50,000 บาท 1,200,000 คันเชื้อเพลิงเพิ่มมาแล้ว 660,000 ล้านบาทต่อปี แล้วท่านกำลังบอกว่าจะมาลดน้ำมันเชื้อเพลิงปีละแสนล้าน แต่นโยบายท่านเองนั่นแหละเพิ่มการใช้ไปแล้ว 60,000 ล้านบาทต่อปี ประเด็นต่อมาครับที่ท่านบอกว่า สิ่งที่พวกท่านจะทำนั้นจะเป็นการกระตุ้น การจ้างแรงงานผมอยากจะกราบเรียนท่านประธานว่าพวกผมที่ไม่เห็นด้วย กับการกู้เงิน เพราะวันนี้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศแบกหนี้หลังแอ่นหมดแล้วครับ แบกหนี้หลังแอ่นหมดแล้วครับ ท่านไปดูนะครับ ภาระหนี้สินต่อครัวเรือน เมื่อปี 2552 96,689 บาทต่อครัวเรือน วันนี้มีภาระหนี้สินต่อครัวเรือน 103,047 บาทต่อครัวเรือนนี่ภาระส่วนตัวของเขา แต่ท่านกำลังจะบอกว่า สิ่งที่ท่านกำลังจะทำนี้ ภาษีมูลค่าเพิ่มที่เก็บจากการบริโภคของเขานี้ต้องนำไปชำระหนี้อีก50 ปี แล้วท่านทราบไหมครับว่าจำนวนที่คนเป็นหนี้เนี่ย หนี้ที่มีมูลค่า 100,000 บาทขึ้นไปเนี่ย 50,000 บาทถึง 100,000 บาทเนี่ย80%ครับบอกว่าไม่สามารถมีความสามารถในการชำระหนี้ได้ แต่วันนี้สภากำลังจะบอกเราว่า กู้ไปเถอะ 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 กู้ไปเพื่อสร้างประเทศอย่าไปกลัวญี่ปุ่นนั้นหนี้สาธารณะอัตราส่วนต่อรายได้ประชาชาติยังตั้ง 229% กู้ไปเถอะ สหรัฐ 106% กู้ไปเถอะ ท่านครับ สหรัฐญี่ปุ่นยุโรป เดี้ยงหมดครับเพราะว่าไอ้กู้ไปเถอะ หนี้มหาศาล แล้วคนที่มาพูดมาตอบสภาบอกว่า ญี่ปุ่นนั้น มีหนี้สาธารณะ 229% กู้ไปเถอะไม่เป็นไรใช่สิครับ เขามีอัตราการออมมูลค่า 50% ของรายได้ประชาชาติ ประเทศไทย อาจจะเป็นอึ่งอ่าง แล้วอยากจะเป็นช้าง อัตราการออมเรามีแค่ 8% ต่อรายได้ประชาชาติครับ เทียบไม่ติดเขาเลยแล้วยังอยากจะมีหน้าไปขอกู้เหมือนเขา ไปดูสิครับ สิ่งที่เป็นประโยชน์ อินโดนีเซียมีหนี้สาธารณะเพียงแค่ 25% ออสเตรเลีย 22.86% นิวซีแลนด์ 37.04% เขาไม่มีปัญหาครับฉะนั้นอย่าได้ไปผลักไสว่ากู้ไปเถอะปลอดภัยเมืองไทยยังไปได้ แล้วสิ่งที่ผมกลัวก็คือว่าผมกลัวของคำที่พี่น้องประชาชนพูดกันมา หนึ่ง กลัวว่าจะกู้มาโกง สิ่งที่ผมกราบเรียนท่านประธานคือผมผิดหวังกับกระทรวงการคลังมาก ข้าราชการกระทรวงการคลังนั้นมีดีหลายท่านวันนี้หายไปไหนหมด วันนี้ไม่กล้าแสดงจุดยืนเพื่อปกป้อง วินัยการคลังปกป้องทรัพย์สินของประเทศหรืออย่างไรเอกสารที่ท่านเสนอมานี้บอกได้เลยครับว่าเป็นเอกสารที่คุณภาพแย่มากตัดแปะ ตัดแปะจริงๆไปดูบางหน้ามีตัดแปะจริงๆแล้ววันนี้ท่านจะให้ผมเชื่อได้อย่างไรว่าเอกสารของกระทรวงการคลังวันนี้ถูกต้อง 100% ในเมื่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ยอมรับบอกว่าโกหกสีขาวโกหกเรื่องตัวเลขส่งออก แล้ววันนี้จะมาบอกผมว่า ตัวเลขหนี้สาธารณะ 50% ไม่ได้โกหกเหรอครับ ไปดูสิครับ กระทรวงการคลังไปสัมมนากับ TDRI สถาบันวิจัยเพื่อประเทศไทยเพื่ออนาคตประเทศไทย กระทรวงการคลังไปยืนกระต่ายขาเดียวบอกว่าหนี้สาธารณประเทศไม่เกิน 50% แต่ผู้เชี่ยวชาญเศรษฐกิจของ TDRI บอกว่าไงครับ แปลกใจใช้ตัวเลขชุดเดียวกันของผมมันแตะ 60% แล้วของกระทรวงการคลังยัง 50% อยู่ แล้วสิ่งที่ผมกังวลมากๆก็คือว่าตัวเลขผลตอบแทน ทางเศรษฐกิจกับผลตอบแทนทางการเงินสำหรับโครงการที่ท่านจะสร้างเนี่ยครับ ผมสงสัยเหลือเกินว่ามันมั่วหรือเปล่า ตัดแปะหรือเปล่า ผมยกตัวอย่างให้ท่านฟังนะครับโครงการปากน้ำโพเด่นชัย มูลค่าการก่อสร้าง รวม 30,070 ล้านบาท ขอนแก่นหนองคาย 18,585 ล้านบาท หัวหินประจวบคีรีขันธ์ 9,555 ล้านบาท ชุมพรสุราษฎร์ธานี 17,640 ล้านบาทนี่คือรถไฟรางคู่นะครับสุราษฎร์ธานีบาดังเบซา 35,700 ล้านบาท ท่านประธานเห็นไหมครับว่าตัวเงินนั้นไม่เท่ากันเลยแต่สิ่งที่แปลกก็คือว่าตัวเลขผลตอบแทน ทางเศรษฐกิจและทางการเงินทั้งโครงการที่ผมพูดมานี้6โครงการ เหมือนกันเป๊ะครับ 6.99% กับ 22.31% ทุกโครงการ มันเป็นไปไม่ได้ครับ ผมที่บอกว่ามั่วเอามาให้สภาดู น่าจะมีใครไปแจ้งจับพวกนี้ที่รายงานเท็จต่อสภา นอกจากนั้นสิ่งที่ผมกลัวท่านประธานครับกลัวของการกู้มาโกงก็คือว่า ค่าก่อสร้างครับท่านประธานครับ ค่าก่อสร้างนั้นเมื่อเช้านี้ท่านดร.สามารถราชพลสิทธิ์วิศวกรมือหนึ่งของประเทศไทย ได้ติงแล้วว่า กลางปี 53 ค่าก่อสร้างรวมทุกอย่าง กิโลเมตรละ300ล้านบาท แต่วันนี้สภาส่งมาให้เราดู กระทรวงการคลังส่งมาให้เราดูครับท่านประธานครับ
เดี๋ยวนะ เชิญ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กระผมจ่าสิบตำรวจประสิทธิ์ชัยศีรษะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยจังหวัดสุรินทร์ ผมต้องประท้วงผู้อภิปรายตามข้อบังคับข้อ 61 อภิปรายกล่าวหาบุคคลอื่นว่ากู้มาโกงสิ่งที่ผมกลัวก็คือผมกลัวกู้มาโกง อย่างนี้ผิดข้อบังคับท่านประธาน ท่านประธานวินิจฉัยด้วยครับ
คืออย่างนี้ครับ ที่ท่านอภิปรายแล้วก็บรรยายข้อเท็จจริงมาเนี่ยนะครับท่านลำดับความแล้วท่านมีเหตุผลว่าท่านไม่สนับสนุนเหตุผลเพราะว่า บางรายการที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับท่านก็ตั้งข้อสังเกตไว้ไม่มั่นใจนะครับฉะนั้นเวลาฟังต้องฟังให้ครบทั้งประโยคนะครับเชิญอภิปรายต่อครับ ไม่ละเสียเวลาครับเพราะเวลามันมีน้อยครับ ไม่เพราะว่าผมวินิจฉัยไปแล้วยุติไปแล้วนะเชิญท่านจุติต่อครับ ท่านใช้สิทธิ์ของท่านประท้วงก็จบแล้วผมวินิจฉัยไปแล้วเชิญท่านจุติต่อครับ ไม่เป็นไรครับนั่งลงเถอะแล้วเชิญท่านจุติครับเวลามันมีน้อย นั่งลงครับเพราะว่าเขาใช้สิทธิ์ตามข้อบังคับเชิญท่านจุติ เชิญท่านจุติครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับกับผมจุติ ไกรฤกษ์พรรคประชาธิปัตย์ ที่ผมเกรงว่ากู้มาโกงนั้นผมบอกแล้วว่าในเรื่องของตัวเลขความคุ้มค่าของโครงการจากที่ไม่คุ้มค่าก็บอกว่าจะให้คุ้มค่า แต่ผมบอกกับท่านประธานได้เลยนะครับว่ารถไฟความเร็วสูงทุกโครงการที่ทำนั้นประสบการณ์ในต่างประเทศนะครับเจ๊งทุกเส้นทางครับ ทีนี้มาดูครับสิ่งที่ผมเกรงกลัวที่สุดก็คือ การทำโป่งตัวเลขค่าก่อสร้างครับผมกราบเรียนท่านประธานมาแล้วนะครับว่ารถไฟฟ้าความเร็วสูงนะ วันนี้เสนอ สภามานะครับกรุงเทพหนองคายกิโลเมตรละ620ล้านบาทต่อกิโลเมตร กรุงเทพหัวหิน600ล้านบาทต่อกิโลเมตร กรุงเทพเชียงใหม่550ล้านบาทต่อกิโลเมตร นี่ในประเทศไทยนะครับ ท่านไปดูค่าก่อสร้างในต่างประเทศครับมันปิดบังกันไม่ได้ สร้างที่ประเทศสเปนกลางเมืองหลวงครับมาดริด ไปอัลบาเชเต้ ค่าก่อสร้าง กิโลเมตรละ380ล้านบาทครับ ประเทศไทยกิโลเมตรละ600กับ620ล้านบาทครับ ค่าแรงประเทศไทยวันละ300ค่าแรงในยุโรปวันละ 3,500 น้ำดื่มขวดหนึ่งประเทศไทยขวดละ7บาท น้ำดื่มต่างประเทศขวดละ35บาท กาแฟแก้วหนึ่งประเทศไทยแก้วละ10บาท ในยุโรปแก้วละ60บาทแต่กำลังจะบอกว่าค่าแรง300บาทแต่ก่อสร้างแพงกว่ายุโรปถึง2เท่าตัว นี่คือเหตุผลที่บอกว่ากลัวจะกู้มาโกง มันโป่งตัวเลขค่าก่อสร้าง ไม่เพียงแค่นั้นครับ ไม่เพียงแค่นั้น การโป่งตัวเลขการศึกษาความคุ้มค่าแม้กระทั่งตัวเลขของจำนวนผู้โดยสาร ท่านก็ทำให้มันดูคุ้มค่า ลองไปดูสิครับที่ปปช. แอร์พอร์ตลิงก์นะครับ ไปดูสิครับตอนที่ก่อสร้างนั้นน่ะจะมีผู้โดยสารวันละ 20,000 คน ทุกวันนี้วันหนึ่งไม่ถึง200 คนครับโป่งตัวเลขไปถึง100 เท่า เพื่อให้ตัวเลขนั้นโครงการนั้นมันเกิด นี่คือสิ่งที่กลัวครับกลัวว่าจะกู้กันไปโกง แล้วก็อัตราดอกเบี้ยก็บอกว่า5% ผมบอกได้เลยครับว่าไม่มีทางเป็นไปได้ แต่ผมอยากจะบอกท่านประธานว่าค่าที่ปรึกษาเนี่ยครับท่านประธานครับน่ากลัว ค่าที่ปรึกษาน่ากลัวเพราะว่า ในต่างประเทศมูลค่าโครงการสร้างทางรถไฟเชื่อมเหมือนกัน ในสหรัฐอเมริกามูลค่าโครงการ 200,000 ล้านบาท ที่ปรึกษาโครงการศึกษาความเป็นไปได้เขาได้ค่า ปรึกษา120 ล้าน อีกโครงการหนึ่งมูลค่า 12,000 ล้านค่าที่ปรึกษา16 ล้าน ถ้าเอาบัญญัติไตรยางเทียบกันง่ายๆถ้ามูลค่าเพิ่มขึ้นอีก40 เท่าเป็นมูลค่า 50,000 ล้านแบบบ้านเราเส้นหนึ่ง ค่าที่ปรึกษาเขา640 ล้านแต่ท่านประธานไปดูไหมครับว่าค่าที่ปรึกษาที่ สาย เชียงใหม่ค่าที่ปรึกษา 7,000 ล้าน 7,000 ล้าน คนไทยค่าแรงวันละ300 บาทค่าที่ปรึกษา 7,000 ล้าน ฝรั่ง กาแฟแก้วละ60 บาท ค่าแรงสูงกว่าเรา10 เท่า ค่าที่ปรึกษาเขาน้อยกว่าเรา นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับ กรรมาธิการตามไปดูด้วย นอกจากนั้นแล้วการจ้างแรงงานครับท่านนายกพูดชัดเจนเลยบอกว่า แรงงาน 500,000 อัตราผมถามว่าพูดได้ยังไง ที่พูดได้ยังไงเพราะว่าวันนี้อุตสาหกรรมก่อสร้างครับเขาบอกแล้ว ว่าขาดแคลนแรงงานคอนโดบ้านจัดสรรทุกแห่งส่งมอบล่าช้าหมด4 เดือน 6 เดือนเพราะแรงงานไม่มี แล้ววันนี้ท่านจะมาบอกเขียน ฝันให้คนไทยฝันว่าจะมีการจ้างงาน 500,000 ให้ทราบไปนะครับว่าในไซต์งานทุกวันนี้เนี่ย คนงานทุก3 คนเป็นชาวต่างชาติ2เป็นคนไทยซะ1ครับ ถ้าจ้างเขาอีก 500,000 คนก็บอกได้เลยว่าจะจ้างลาวเขมรพม่าเนี่ย 70% ที่เหลือเป็นคนไทย แล้ววันนี้ก็แก้ปัญหาเขาด้วยเพราะว่าคนที่เขาก่อสร้างบอกตำรวจกับเทศกิจบางคนน่ะกวนเหลือเกิน เก็บรายเดือนแพงมาก สิ่งสุดท้ายครับท่านประธานครับ ผมจะประหยัดเวลาก็คือว่าวันนี้เราอยากจะเป็นมังกรของอาเซียน จะเชื่อมโลก ไปที่ลาว ไปจีน ไปทวาย ไปมาเลเซียไปเขมรแต่วันนี้สิ่งที่ท่านบอกกับพวกผมก็คือว่า จีนไปลาวแต่หยุดที่นครราชสีมาจังหวัดรัฐมนตรีช่วยเนี่ยเชื่อมพม่าแต่ไม่ไปทวายเชื่อมมาเลเซียไปแค่หัวหินเชื่อมเขมรไปได้แค่พัทยา เชื่อมสู่โลกไปหยุดที่เชียงใหม่ครับ สรุปแล้วเชียงใหม่นั้นคือโลกของท่านนายกใช่หรือไม่ ผมอยากจะกราบเรียนท่านประธานว่าถ้าลงทุนภาระหนี้5 ล้านล้านแล้วไม่สามารถเชื่อมอาเซียนได้ในวงเงินตอนแรก มังกรก็เป็นได้แค่งูเขียวครับท่านประธานครับ กราบขอบพระคุณครับ